สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ตอนเช้าๆครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ หนาแห้งครับโคมนี่ครับน่าสนใจครับพี่น้องครับ โอ้ลูกดีแห้งครับ ลูกพริกแดงนะครับนี่ครับลูกพริกแดงครับ วัย2 ถึง 3 เดือนครับ โอ้ตะวันใหญ่ครับพี่น้องครับ งัวน้อยตัวนี้ครับหนาแห้งครับ ได้ความหนามาจากแม่ล้วนๆนะครับแม่หนังหนาครับสีกาบไรครับแม่ครับ เพศสีดำครับเงาหางใหญ่ๆงัวเพิ่งได้ลูก2 โตครับแม่ครับ แม่นี่เพิ่งได้ลูก2 โตครับพี่น้องครับ เขาบ่ได้แต่งครับ ใครอยากแต่งเขาเดี๋ยวบ่าวตึงแต่งให้ครับพี่น้องครับบางคนก็บ่มักแต่งเขาครับพี่น้องครับ เขาธรรมชาติครับ งัวลูกสองครับพี่น้องครับ แม่หนังหนาๆเลยครับ นมซีเต่าครับหนังหนาอ่างลึกครับแม่ครับแข้งขาใหญ่ครับ เล็บดีคอขาดีครับเล็บซักงามครับพี่น้องครับ เล็บหนาครับ นั่นเล็บหลังครับพี่น้องครับนมซีเต่าครับ โอ้รับประกันความหนาครับตัวนี้ครับหนังหนาแห้งครับ หน้าตาหึกๆเลยครับโดยเฉพาะลูกสาวครับพี่น้องครับ งามแห้งครับลูกพริกแดงตัวนี้ครับ น่าสนใจครับลูกสาวครับ มันเป็นสีหัวหลุนผมแล้วครับ เพศเมียครับพี่น้องครับลูกสาวเพศเมียครับ เดี๋ยวบ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ไหมครับแม่ครับ จมูกสีดำครับ ขีบหูดำครับ อุ้ยเงาหางโคนหางใหญ่ๆครับ โคมนี่บ่าวตึงเปิดไว้ราคาครับเบาๆครับพี่น้องครับ 44,000 เท่านั้นครับ แม่ใส่ใหญ่ๆเลยครับลำโตยาวๆครับ สีกาบไหลครับพี่น้องครับ ลูกหนาแห้งครับ แข้งขาใหญ่ๆครับงัวหน่อยตัวนี้ครับ ต่างย่านๆครับ 44,000ครับพี่น้องครับ FC ท่านใดสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับโคมนี่ครับ น่าสนใจครับ บ่าวตึงได้มาใหม่ๆสดๆครับ เข้ากับพ่านได้เปลี่ยนครับยากับพ่านได้ฉีดให้ครับพี่น้องครับได้มาแต่ในดงในป่าครับโคมนี่ครับ เพราะว่าหมักเห็บหลายเช่นเหลือเกินครับแม่ครับเดี๋ยวบ่าวตึงฉีดยาให้ครับ 2-3 มือนี่ขูเลยครับไม่มีปัญหาครับ เขาธรรมชาติครับเขาบ่ได้แต่งครับงัวลูกสองครับ ที่สำคัญลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับ ว่าไว้2 เดือน 3 เดือนได้ครับลูกสาวครับ ลูกพริกแดงครับ เพศสีดำครับเงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับโค่นหางครับโอ้ยงัวหน่อยตัวนี้ครับ สุดยอดครับเรื่องความหนาครับ เอาใครสนใจครับพี่น้องครับงัวโคมนี่ครับ กระโทรหาบ่าวตึงด่วนนะครับเด้องัวดีเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับ แม่ท้ายสูง135ครับพี่น้องครับ นมซีเต่าครับ โอ้ลูกสาวงามแห้งครับ ใครซื้อไปบ่ผิดหวังนะครับโคมนี้ครับ งัวนาเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ ไผมางัวหนางัวหูครับโคมนี่เลยครับลูกสาวแดงๆครับลูกพริกแดงครับ แข้งขาใหญ่ครับลูกครับ หนังหนาๆครับ แม่ยังจะสิเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับพี่น้องครับ จักน้อยแม่ก็ขึ้นแล้วครับตัวนี้งัวปีละลูกคือกันครับ ขึ้นไว้ครับเพิ่นว่าครับงัวแม่นี่ครับ ลูกสาวพริกแดงครับ ใครสนใจกระโทรหาบ่าวตึงได้ครับโคมนี่ครับ44,000ครับ ไก่โทรมาเลยครับพี่น้องครับสำหรับ FC ต้องการงัวแม่ลูกครับ ลำโตยาวแห้งครับโคมนี่ครับ44,000ครับ น่าสนใจครับ แม่พ่วงหางใหญ่ๆครับ เงาหางใหญ่ๆครับโค่นหางครับเพศสีดำครับ โค่นหางครับพี่น้องครับแม่ครับ อ้าวไผซื้อไปบ่ผิดหวังอีกหนึ่งโคมครับ 44,000 ครับโคมนี้ครับ ลูกสาวพริกแดงครับตัวนี้ครับ รับประกันหนังหนาครับโคมนี้ครับสุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็มีมาฝากหนึ่งโคมครับเสาร์นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม